วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบสองเดือน กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สองของวันเข้าพรรษา เป็นวันที่สองแล้วนะเข้าพรรษามาได้สองวันแล้วหนึ่งคืนนะ อายุก็มากขึ้นพรรษาก็ มากขึ้นนะพรรษานี้เนี่ยเข้าพรรษาที่สามสิบเจ็ดแล้วนะของอาตมาเนี่ย สามสิบเจ็ดพรรษา เราก็จะมาศึกษาวิชาเดิมของเรานะ วิชาอายตนยมกะการ
ห้า ไอ้การหก การหก
ใครใครเมื่อกี้ใครห้าว่าห้านะ
ผมจำผิด
หกโลปุคโลใช่ไหม
จำผิดเป็นเอก จำผิดเป็นเอกอาจารย์
หกโลก็คือหกการหกปุคคโลกาสะ วันนี้คู่คานากับมนานะหนังสือหน้า
สามสามเจ็ด
สามห้าเจ็ดเอกสารหน้าสี่หนึ่งสันนิษฐานคานาเคยเกิด
สาม ผมไม่
ก็ต้องเป็นภูมิที่คานาเกิดได้คือกามภูมิสองขา
ผมไม่ได้ขาด เฮ้ย
สังตยาต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่ แต่ มานาจักไม่เกิดก็ต้องเป็นกามที่เป็นปัจฉิ เรียกว่าปัจฉิในกามหรือปัจฉิสองขาในกามนั่นเอง ย่อว่ากาฉิ เขียนเต็มว่ากามาวจเรปัจฉิมะปวิกานัง เนื่องจากเป็นปุคโลนะในส่วนขององค์ธรรมเราก็ต้องแยกเป็นโดยตรงโดยอ้อม เขาไม่สอนนะไม่สอน
สอนกลางวันแต่ตอนนี้เด็กอยู่ สอนเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา
ต้องไปดูแม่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 ได้เก้าสิบสี่นะแม่อาจารย์ เก้าสิบสี่ โยมแม่ประมาณได้แปดสิบสี่ ยังถามพี่ชายว่าโยมแม่เป็นไงบ้างโอ้แข็งแรงกว่าผมอีก โอ้ยิ่งกว่าเดินได้ถอนหญ้าถากหญ้าสบาย แต่ว่าเริ่มลืมลืม ลืมลืม จำคนที่อยู่ประจำไม่ได้ อย่างอาตมาไปปุ๊บเนี่ยก็จำได้เลยว่าเป็นพระ แต่คนอื่นเป็นใครอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ เนี่ย เหมือนกันเนี่ยเริ่มเริ่มเหมือนกัน ก็ ตามอายุ นะ เอาต่อไปสังตยาตอนที่สองต้องการองค์ธรรมที่มนาก็ จะเกิดก็ต้องเป็นกามสองขาที่นอกจากปัจจี ในส่วนวิสัชนาเราจะมีคำนำหน้าว่าอิตเรสังตามด้วยกามาวจรานัง สังเกตไปนะเวลาเรียนสังเกตสังเกตไว้ อ่านพร้อมกันยัตตะยัตตะกานายตนังโอปาเชสาตัตตะตัตตะมานายตนังโอปัสสิสติติ กานายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด มานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา กามาวจเรปัจฉิมาภวิกานังเตสังตัตตะ กานายตนังปัจฉิสะ โนจะเตสังตัตตะมานายตนังโอปัจฉิสติ อิตเรสังกามาวจรานังเตสังตัตตะ กานายตนังจะโอปัจฉิสะ มานายตนังจะ
โอปาชิสติ
เมื่อปัจฉิมาภวิกาบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในกามาภูมิในภูมินั้นกานายตนะเคยเกิดแต่มานายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลทั้งหลายที่ เกิด ปฏิปุ หนังสือหน้าเดิมเอกสารสี่สอง สันนิษฐานมนาจักเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่มนาเกิดได้คือการสองขารูปสองขาอรูปสองขา ในรูปก็เว้นสุตตาวาสเว้นอสัน สังตยัต ตกยัตถะ สังตยาท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่ แต่ กานาไม่เคยเกิด โอ้เขียนยัตถะให้เป็น โอ้โห ต่อเต่าจุดไม่ต้องลบ นะ เขาเรียกว่าความลับไม่มีในโลก สุดท้ายก็รู้จนได้ อันนี้มาทำอะไร นะคานาไม่เคยเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่มนาก็ไปคานาเกิดไม่ได้ พอเราไปดูฝั่งซ้ายมือก็มีรูปมีอารูปดึงไป ใช่ไหม ดึงไป เวลาแสดงองค์ธรรมเนี่ยรวมได้ แต่เวลาเขียนวิสัชนารวมไม่ได้นะ รูปสองขาวิสัชนาว่ารูปาวจรานังอารูปสองขาก็เล่านำหลังว่าอารูปาวจรานัง ส่วนองค์ธรรมสองบทดูผ่านสังสยะท่อนที่สองคานาก็ เคยเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่คานาเกิดได้คือกาม จบเลยกามสองขาวิสัชนาว่า กามาวจรานัง มีอิตเรสังนำหน้าไหม ไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าท่อนแรกไม่มีปัจฉิ ถูกไหม ไม่ใช่แค่ไม่มีปัจฉิเท่านั้นด้วยไม่มีกามไปแม้ขาเดียวก็ไม่มี
โศกมันเกินมาด้วย
ใช่ไหม แต่สังเกตแต่องค์ธรรมเหมือนกับสอง
รูปกับรูปไม่มีโศก
องค์ธรรมบทหลังของผู้ที่แล้วไหม เหมือนกันเลย องค์ธรรมเหมือนกัน องค์ธรรมไม่คล้ายหรอกเหมือนเลยเอาวันนี้แม่ชีภาวนาไปภาวนาที่ไหนอะ ฮะ แม่ชีสุชาดารู้ไหม
อืม
จริงสิก็ต้องจริงสิถ้าไม่มาก็แปลว่าจริง เออ อ่านพร้อมกันยัสสะวาปนายัสสะมานายัตนาอุปาทิสติตัสสะตัตตะกานายตนาอุปาทิสติหรือว่า มานายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ฆานายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา รูปาวจรานังอรูปาวจรานังเตสังตัตตะ มนายตนังอุปาทิสติโนจะเตสังตัตตะฆานายตนังอุปาทิตะ กามาวจรานังเตสังตัตตะ มนายตนังจะอุปาทิสติกานายตนังจะอุปาทิตะ เมื่อ
บุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในรูปภูมิอ รูปภูมิใน
ภูมินั้นมนายตนะจะเกิดแต่กานายตนะไม่เคยเกิดแต่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในกามภูมิในภูมินั้นมนายตนะก็จะเกิดกานายตนะก็เคยเกิด องค์ธรรมของตนิกานาบท ต่อไปเป็นปัจจนิก หนังสือหน้า สามเจ็ดสี่ถึงสามเจ็ดห้าเอกสารหน้าสี่สี่ไม่ใช่สี่สาม เออ
เขาเรียงให้เป็นสี่สองแล้วก็ไปสี่สี่
แต่เนื้อหาไม่หาย
หน้าสี่สามหาย
สี่สามไม่มี
ถ้าหน้าหายแต่เนื้อหาไม่หายอย่างนี้ไม่น่าห่วง เพราะเนื้อหาไม่หาย หนังสือ เอกสารนี่นะหน้าสี่สี่นะ สันนิษฐานกานาไม่ เคยเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่คานาเกิดไม่ได้คือรูปสองขาอาสันสองขาอารูปสองขา สังสยาต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาจะเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่มนาเกิดได้คือรูปสองขาอรูปสองขา สังสยาต้นที่สองต้องการองค์ธรรมที่มนาก็ จะไม่เกิดก็ต้องเป็นปัจฉิปัจฉิก็มีอยู่ในรูปสองขาอารูปสองขา เราก็เลยย่อว่ารูปอาจีขยายเต็มว่า รูปาวจเรอารูปาวจเรปัจฉิมภวิกานัง องค์ธรรมก็แยกเป็นโดยตรงโดยอ้อมไปใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยกมดของมนากมดของมนาคืออสันสองขาดึงไป วิสัชนาองค์ธรรมบทเดียวเนี่ยเนื่องจากได้รูปสองขาอารูปสองขาเราจึงวิสัชนาว่า รูปาวจรานังอรูปาวจรานังส่วนสองบทว่าไปแล้วเนาะ อ่านพร้อมกันยัสสะยัตถากานายตนังโนปัสสิตาตัสสะตัตถะมนายตนังโนปัสสิสติติ ฆานายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
มนายตนะก็จะไม่
เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา รูปาวจรานังอารูปาวจรานังเตสังตัตตะ ฆานายตนังโนปัสสิตาโนจะเตสังตัตตะมนายตนังโนปัสสิสติ รูปาวจเร อารูปาวจเรปัสสิมาภวิกานัง อาสัญญาสัตตานังเตสังตัตตะ ฆานายตนังจานุปัสสิตา มนายตนังจานุปัสสิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในรูปภูมิอารูปภูมิในภูมินั้น ฆานายตนะไม่เคยเกิดแต่
มนายตนะ
จะเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อปัจฉิมาภวิกาบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในรูปภูมิอารูปภูมิและบุคคลที่เกิดอยู่ในอาสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้นฆานายตนะก็ไม่เคยเกิด
มนาย
ตนะก็จะไม่เกิดองค์ธรรมของสนิกนบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง
ผลเสกขาบุคคลสาม
ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอารูปภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับรูปภูมิสิบ อารูปภูมิสี่และสุทธาวาสภูมิห้าอาสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง และติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสาม อะไรนะ เขียนสลับคานากับมนาอ๋อ แสดงว่านักเรียนเก่งนะเนี่ยรู้เลยนะว่าผิด แต่ว่าตอนตอนตอนสอบนี่เขียนถูกหมดไหม เออน่าจะต้องเขียนถูกหมดนะเพราะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก แต่แก้นะแก้นะในปฏิปุปปัจจนิกมันสลับกันอยู่คานากับมนา ต้องเป็นมนาคานาใช่ไหม หนังสือหน้าเดิมคือสามเจ็ดห้าเอกสารสี่ห้า สันนิษฐานมนาจักไม่เกิด ก็ต้องเป็นปัจฉิซึ่งมาพร้อมเลขสามก็คือกามสองขารูปสองขาอรูปสองขา นอกนั้นก็ตามด้วยกมดของมนาคืออาสันสองขา อย่างที่อาตมาบอกถ้าช่วงนี้เข้านิโรธาสมาบัติได้นี่เข้าไหม หรือไปอาสันได้นี่ไปไหม นะ หน้าไหม คุณครูว่าไงคุณครู คุณครูหันมาดูเนี่ยแปลว่าอะไร อ๋อไม่เข้าใจ ก็เข้าใจไว้ก่อนว่าไม่เข้าใจ สังตยาตอนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ขานาเคยเกิด ก็ต้องโฟกัสเรียกโฟกัสไปที่ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นภูมิที่คานาเกิดได้ พอเราไปดูฝั่งซ้ายสันนิษฐานมีกามที่เป็นปัจจิใช่ไหมก็ดึงไปย่อว่ากาชีขยายเต็มว่า กามาวจเรปัจฉิมาภเวกานัง ส่วนองค์ธรรมเนื่องจากเป็นปุคคโลเราก็แยกโดยตรงโดยอ้อมไป ให้ใครใครก็ได้นะ ทักไปในไลน์ได้ว่าโยมมะลิไปไหนนะ ใช่ไหม Where are you มะลิ
เอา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 เข้าในห้องเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
บอกว่า
ทักในส่วนตัว
พระอาจารย์ค่ะ ไปส่วนตัวหรือว่าไปในห้องไลน์
ห้องไลน์กลุ่มเนี่ย ว่าเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนไม่ได้ถาม
เพื่อนและป้า
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่ถาม
ทุกคนแล้วกันทุกคนแล้วกันทุกคนถามว่าใช่ไหม ทุกคนถามว่าไฟมะลิไปไหน ในเมื่อน้ำรัศมีมาแล้ว
แต่ไฟ
แปลว่าไฟไม่กล้าไฟกลัวน้ำ รัศมีหรือเปล่า เอาไปต่อ ทางกายาธรรมที่สอง ต้องการองค์ธรรมที่ขานาก็ ไม่เคยเกิดก็ต้องเป็น กมดของขานาหมดเลย ทางรูปทางอารูปที่เป็นปัจจิดึงไป ทางอสันที่เป็นกมดดึงไปนี่กมดหมดเลยนะ กมดของคานาเขาหมดเลยนะ รุอาชิเราย่อไว้ขยายเต็มว่า รูปาวจเรอรูปาวจเรปัจฉิมาภวิกานัง ส่วนอสันสองขาวิสัชนาว่าอสัญญาสัตตานังลายมือใครฝั่งนู้น ใครมือใคร สองคน ใครกับใครอ่ะ นั่นแหละได้อีกคนน่ะ เออ
มาส่ง
อะไรนะ กระดานสามไม่ยอมถาม แปลว่าคนที่ถามว่าไม่ยอมถามคือคนเขียน เออ เพราะเขาถามว่ากระดานสามไม่ยอมถามคนถามนั่นแหละคือคนเขียน นายโยมโมพัฒน์เทคนิคเทคนิค อ่านพร้อมกันยะสาวาปนายะธรรมาอายตนานุปัสสิจติตัสสะตัตถะกานายตนานุปัสสิตติ หรือว่า